โอเค ตอนนี้จะลงอุโมงค์นะ จากท่าช้างมาจะลงอุโมงค์มหาราช สวยงามมากเลย จะลงพาเพื่อนๆไปดูนะ ข้างในสวยมีแอร์เย็น จากนี้ลงไปก็จะไปขึ้น ตรงข้างหน้าวัง นายจะพาไปดู นะฮะสวยมากเย็น แอร์เย็นเฉียบเลยคุณ แอร์เย็นเฉียบเลย นี่ก็แช่แอร์เย็นเฉียบเลย นะครับ อ้าวสวัสดีครับ <laughs> โอเคนะ ลองดูสวยงามมาก วันนี้เป็นวันแรกที่ทาง ผู้ว่ามา เปิดแอร์เย็นครับ ผมพาเดินนะ สวยงามข้างล่างใหญ่โต นะครับ โอเคเดินมา เรื่อยๆ มีรูปภาพวัดพระแก้วสมัยก่อนด้วย สวยงามมากเลยคุณเอ้ย กำแพง สวยงามแอร์เย็นๆเลยคุณเอ้ย นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้อีกนะ วันนี้เอาไปตรงนี้ดูตรงนี้ก่อน โอเคนี่ สมัยไหนนี่ ดู สวยมากเลยคุณเอ๋ย กำลังเดินขึ้นนะ ขึ้นไปตรงหน้าวัง เดี๋ยวเราไปดูได้ว่าไปอยู่ที่ประตูไหนนะ เป็นประตูทางออกปกติ หลังจากที่ชมวัดพระแก้ววังเสร็จแล้ว นะ ลองดู ข้างล่างเย็นมากเลย ใช้ได้ โอเค อากาศร้อนๆแบบนี้อากาศเย็นดี <laughs> โอเคนะ ประตู อะไรนะจำได้ไหม น่าจะประตู น่าจะเป็นประตูวิมานชัยศรีนะ ประตูวิมานชัยศรีขึ้นมาเนาะ จากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม อ๋อวิมานชัยศรี วิมานชัยศรีนะประตูนี้นะ